สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทานขนมจีนกับแกงพะแนงนะคะ แกงพะแนงก็แกงไม่ยากค่ะเนาะ แต่แม่แก้วลืมถ่ายคลิปนะคะเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ เครื่องปรุงนะคะเนาะ ก็จะมีหมูสามชั้นติดมันนะคะ แล้วก็มะเขือพวงหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็กะทิกล่องหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องก็ 250 มิลนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงพะแนงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใครจะลองทำดูก็ได้นะคะ ก่อนที่จะผัด เราก็ผัดเอาน้ำกะทิใส่กระทะก่อนนะคะ ผัดพริกก่อนนะคะ ผัดพริกให้ขึ้นมันก่อน แล้วเราก็ใส่หมูนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ แล้วก็เอามะเขือ แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ น้ำปลา ชูรส น้ำตาลนะคะเนาะ ก็ใส่ตามใจชอบนะคะเนาะ แล้วก็เติมน้ำไปด้วยนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาใส่หางกะทิที่เหลือนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำไปนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ ทานกับขนมจีนอร่อยนะคะ แล้วก็ผักต้มนะคะ คลิปนี้สั้นๆ นะคะเนาะ แม่แก้วจะพามากินนะคะเนาะ มากินกันค่ะ อร่อยมากค่ะ หิวค่ะ เลยทำคลิปไม่ทันนะคะ แต่คลิปนี้แม่แก้วก็จะพามากินนะคะเนาะ มากินมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่แก้วเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแม่แก้วได้แกงใหม่ แม่แก้วจะมาทำวิธีทำให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็มาทานกันก่อนค่ะ